คือก่อนที่จะมาเข้าอบรมนะคะ ไม่เคยรู้จักโปรแกรม ZEND Framework เลย ไม่เคยได้ยินเลย เพราะว่างานของตัวเองที่ทำอยู่จะเกี่ยวกับจัดซื้อจัดจ้าง ก็คือจะเป็นในเรื่องของบัญชีพัสดุการเงินค่ะ ก็พอหัวหน้าส่งมาอบรมก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้ตรงนี้ เพราะว่าท่านก็จะมอบหมายให้ทำเว็บไซต์ ตอนแรกก็คือได้ยินชื่อ แล้วก็พอเรียนกับอาจารย์ อบรมกับอาจารย์ก็มีความรู้สึกว่า มันไม่ยากอย่างที่เราคิดไว้ คือตอนแรกเราคิดว่าการทำเว็บไซต์ต้องยากแน่ๆ เรากังวลว่าถ้ากลับไปแล้วทำไม่ได้เนี่ย ผู้บังคับบัญชาจะโอเคหรือเปล่า ที่เราอุตส่าห์มาอบรมสามวัน แต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่ามันไม่ยากอย่างที่คิด แล้วก็คิดว่าข้อดีของ ZEND Framework ก็คือมันเป็นโปรแกรมที่แก้ไขแล้วก็พัฒนาได้ง่ายค่ะ ไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็น เคยรู้จักคือ Dreamweaver เอ็ม เอ็กซ์ เราจะมีความรู้สึกว่าเออเราเราเขียน source code แบบนั้นไม่ได้ ถ้า พี เอช พี เอ เอส พี อย่างนั้นเราทำไม่ได้ แต่อันนี้มันเหมือนกับเป็นโปรแกรมเปิด เป็นโปรแกรมอัตโนมัติ สามารถไปหาแหล่งข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆได้ ก็เลยคิดว่า ถ้าได้ใช้โปรแกรมนี้คงจะไม่มีปัญหา แล้วก็คงสามารถพัฒนาเว็บไซต์ได้ค่ะ ส่วนที่พี่จะนำไปใช้ในงานก็คือตรงนี้ที่มาอบรมก็เพื่อจะไปทำเว็บไซต์ให้กับหน่วยงานอยู่แล้ว เพราะตอนนี้หน่วยงานไม่มีเว็บไซต์ของหน่วยงานอยู่ค่ะ